Haunted, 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 haunted.
ยา โอเค โอเค กูจะ go the high มองลงมาจาก sky กูต้องเอามาก็สร้างความสุขตอนที่กูอันนั้นจะตาย ไม่ต้องถามมันเลยว่า why ไม่รู้พรุ่งนี้ใครจะตาย กูเลยเป็นเด็กไฟร้อนตอนใช้ความคิดและ on my mind Don't know buy the what you buy เพราะกูไม่ได้สอนอย่างนั้นกูเลยเป็นเด็กที่ไม่เหมือนใครและไม่ต้องมีใครมาเหมือนกับฉัน และไม่แม้ในเหนือสิ่งใดก็ไม่มีใครมาเหลือมองฉันบางสิ่งบางอย่างที่ไม่พูดออกไปเพราะไม่มีใครมาฟังทั้งนั้น Oh my fuck สแคนเบิทพกชามิดกูเติมเป็นเล็ดไอชิต the folded on the beat และกูจะแสบยิ่งกว่าพิษชื่อเลยนามเลยงานเป็นเล็กเกิดจากกับฟอนต์มาเป็นแบ็คฟิปโอ้ my god the what the shit เดินจากกูเกิดมากลายเป็น bitch ปล่อยและเดินไปต่อขนาดและตังยังโอนย้ายเสมอต้นเสมอไปกูไม่ใช่คนที่โกงท้าย มึงรู้จักกูไหมใช่ไหมตั้งถึงได้ทรงซ้ายและตอนนี้เห็นนะกูก็บ้าเพราะมันถึงตาของโรงร้าย และกูอยากลอยไปบนฟ้า ไม่ได้เรียกว่าผู้ชนะแต่เป็นนะผู้ที่พอสวรรค์ที่สร้างเงินแรงด้วยพรสวรรค์และกูจะสั่นเรื่องราวทั้งหมดอนาคตต้องได้เป็นฉันมีเด็กก็ดังเงินล้านกว่าคนนะต้องเป็นฉันที่ได้ถึงฝันชีวิตจะรู้เจ็บทำให้ใจละทูอีกไม่มีใครที่ได้แบบเราชีวิตทั้งหมด is to me อย่ามาอาการกูกลัวอ๋อจะได้ดู it ไม่มีสิ่งใดที่เท่าใจคนกูเลยตั้งเพลงนี้ว่าสู้ดิโบ do it Yo โฟแต่ไม่ได้ฟิปเพลงไม่ดังและไม่ได้ฮิตกูไม่ผิดหวังที่ได้คิดกูเลยสู้ถึงทุกวันนี้กูติดดีแต่ไม่ได้ซิปกูฟรีสไตล์จนอยู่ในคลิปเดาไปไม่ดีดูฟักที่ชิดอัลบั้มใหม่ใส่อยู่ใน list กูไม่ใช้ไอ้ยาเสพติดตัวจุดจิตคือใจกูเองก็บางเวลาติดโลกมายากระโดดขึ้นมาเลยชาลูแป้งไว้ข้างหน้ามันอยู่ข้างใครอาเสียงลับแล้วก็ประสาทใหม่กูจะทำเพื่อเอาประสาทใจอย่าเป็นตัวเองเว้ยต้องพูดภาษาใดอ่ะ MyMi D